นักน้ดักน้อยักบ้าวะตักเบียเออไปไปทีมช่มหว่ะอันนี้อาเออ้วขาวหัวจไคเออจะเคยอบอยู่นากินนัาอบโอ้ได้คอับถ้าอบอนุญาตเ่องอะไไปลงไปไปเลไลเดี๋ยวมันจะกไปถูกหน้าน่ะค่ะว่มันเงนโผล่บริาบริโได้ไม่ใส่ ไ้่ดูขามันิก็ไปเลยเล่าเท่านี้นะสิออก่ยบ่หน่ม้คตรงนบ่ไ้นี้วมันมากมึงทได้บ่ททนมากมน้ามึงมากไส้่มนีสิบมังอได้ใซ่เขามันก็ว่าเขาหลอนไอ้แ่เหล่านาะมาลองบ่เลีกมาพามาไลองมากว่บะยกที่เทปได้กินแบะจได้ได้อยกกินยางหมดเท่าไหบดเออ็กกินยางหมดเาหร่ บอสินวานอบจะทานไหมฮะมะอบจะทานเพื okay. okay. uh, oh. ่อนบอเตาทานลดำมึงมาดัเตาหรอมันจะขาดเกี exactly ่ยวนวานไหนพูดเลยได้้ดั้มดงเต้าดังต้นนี้หมออต้มนี่เอาไว้ก่อนบอนักต้มเอนผดก่อนก็ได้บอต้เอาไปตัผู้ลุ่มอบจะท โอ้มือกูรลวกเป็นรว่วเดินกูเห็นมิไร้ยิจายเล้กันเด้อเออโอ้เป็นเหนตุต้มพีอ่ะอะีี่หอัแบบนี่นน่งิาวานเลเก่อเตาทัคืนเีวหตมีเออนี่มันจะกะละเอาง มายกบอกวหมบ้านทางนึางเน่ร่าหนาางนี้แล้วคนเอาแหมาบติดคนเออมันติดคนอาหารอหามัติดมาได้ที่เปิ้ลนี่ีนแ้ละมเออันันเราอย่าก็มาที่นี่ได้ันมือองของเล่ากันเดี๋ยววันนี้เราพูดไปยุ่งนะจะพูดดูขาะพูดนึ่งนะพูดก็ได้ผมแม่เราค้องบนก็บังนี่ยัง่ายง่ายรึเามแห่เออลงแับเราแบ่งที่เปินี่คลแบนเียวดิคล้องกันหุ้งนึ่อนกัน มึงวางไเ่ยก็กินบกเียวแม่วนเออเขาหมดเชฟเขาจะไปกินแซ่กแ้กแต่เขาเขาจะไปกินหองกู้เขาไปปะเขาไปกินแล้ว็แรกก็าต่น่าคือมึงกูก็โทษเสียมักินที่แก่ที่ที่รถไปเจ้าหนอกเ้าหนาก็ด้ เกยวยูชนี่แหละผู้หนึ่งมันจะมีดูดชำนี้แต่ซีดมันมีอีกบว้านี่ยนะฮะข้อมกินบักรเสรีก็บักดำหาคู่แล้วก็ไปอ่นีแหมความเหล่าที่มายกูจ่ออยู่นี่กูบริทย์ได้มือกระไั้นถ้าเช็ดเจาะมึงยหงกูเกมคอลอกเกอร์่ลยวา กลัวผิดกลัวกลัวแต่จุดที่สามผจึงได้นอนคุณหัเกียวัวไเออกลัวไหวได้กลัวกินหัวเนาะเพียบเพียบโดนเน้นหมดเต็มที่กินหมดกินเห็ดบุเบ็ดไม่จะได้จะว่าเห็ดบานั่นกูดูพายแมนก้อนก้อนกแข่งโ้อเขาเห็ดไพมาบ้างคือบุเบ็ดยังบุเซ็ด เจนเอ๊ะเห็ดเอ๊ะเห็ดเห็ดนไปสักตักเอาไปใส่นี่นาิได้มอยังบดลงกเม่ต้องไปเ็าไต้อเ็ดตักเาิได้นะแต่เอาคุณจะาให้หน้าานอีกิงมันจ่าเม็ดเมาดนี่วนานไปด้ไปใส่เลยใส่เห็ดโลดเ็ดโลด้าน่แมันโมเม็ดซับโลันใแงให้มูน่ตน่ะดีะ โอตอนนี้หมดแล้วเห็นเ้วไปปั่นหน้าที่เห็นลรวปั่นหน้าเห็น์เราอยากจะแกงก็ว่าดูเมนเมนุมเกียวบมเกียวก็เมนน้องจะได้มันก็เมนเก่าอะไนจุงกระดกเป้นหรือยว่าเห็นสมบตเป็นคูอบ่บอกห่อยเขาเห็นไปแล้วเนาะแล้วกันมันเดือดเอาหนักประแดดลงน้ำปั้นลง เออตะกร้าหาใส่ขวดไว้กินทำอย่างกินเป็นเดือนกินได้เขาเรีข่าวตู่เห็ดแจ่วเห็ดพโคนั่นช่องขอบช่องแขงใช่ไหมได้มันเผาไปเห็ดนะไปเห็ดปลานนั้นให้อาจิไปแห้งป่านนั้นจ้อยเธอได้ห่อผ้าใบใจพอแล้วพอแล้วคนนี่มึงน่ะกูเม้าเดี๋ยวกูมานอนนี่เนี่ยกูบอกกูบอกมันดีบ้ามันบอกเดี๋ยวมันบอกกูมานอนนี่ Nanh khoa, thôi bỏ phun ngon bỏ phun ngon chưa có gì kìm bè kìm hai bên lệch bè ong là chưa tết tí nhao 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 มันเสหาเน่าหมูเป็นผู้ก็ว่าเป็นผู้ต้องกานจะชักเอาตะพูมันอย่แล้ววไมหนาทีกูเสได้นั่งขึ้นขากบอกบไอ้ตู้วางแพเรามึ่นั่งมึงคิดแล้วมึงผิดเลยไปหาโกสีย็ผูได้กินกูเอือบชุกปีแล้วเอ้สียบกันข้างหม้ออ ทางนี้เห็นได้นเอาตุ๊กี่อนอน้เหมือนหน้าก็เลกินจันนันน่กูมากูได้กูได้พอเลยเนาะพอแล้วอแลรเ้จมาพอค่วนแล้วมาพอควนพู้ต่างมุมนะเียวพอลพอล